สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ใน Game Genshin Impact และในวันนี้ที่เห็นผมมาอยู่ในหน้ากาชาก็เพราะว่าผมไม่ได้จะมากดสุ่มนะ ผมแค่จะมาบอกว่าเหตุผลที่ผมไม่กด hutao ต่อก็เพราะว่าผมรู้ดีว่ายังไงผมก็ไม่มีทางกด hutao ออกแน่นอนภายใน 14 วันเนี้ยเพราะยังไงก็ไม่มีทางหาเพชรทันแน่นอน และเหตุผลข้อที่ 2 คือมันน่าจะมีตัวใหม่ๆเข้ามาอีกในอนาคต แต่ว่าใช่ว่าผมไม่ได้อวย hutao นะ ผมอวยแต่ว่า 80 โลที่ผมได้ชีชีซึ่งผมก็ทำใจไว้แล้วแหละว่ายังไงมันก็ไม่ได้ ผมเข้าใจดี และสำหรับอาวุธที่หลายๆ คนมองว่าเกลือสำหรับผมผมว่ามันไม่เกลือนะเพราะมันมีธนูเวนติ ซึ่งผมมีตัวเวนติอยู่แล้ว แล้วก็หอกโฮมาเป็นหอกสารพัดประโยชน์จริงๆนะ ใส่กับใครใครก็โหดอะแล้วก็ธนูเวนติธนูเวนตินี่รู้สึกว่าจะเป็นธนูเฉพาะของเวนติหรือเปล่า น่าจะใช่แหละหลายๆคนอาจจะมองว่าธนูนี่เกลือ แต่สำหรับผมที่มีเวนติ ถ้าเกิดผมได้มาผมว่าผมไม่เกลือหรอก <laughs> แล้วก็สำหรับตัว hutao เองน้องเป็นตัวละครที่น่ารักนะ ผมชอบเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอวยเลยแหละ แต่ผมก็ทำใจไว้แล้วล่ะว่ายังไงผมก็ไม่มีทางได้ นอกจากถ้าว่าผมจะเติม ซึ่งผมก็ไม่ได้ใส่เติมเนาะ เอ๊ะ และผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่จะกด hutao แล้วก็ขอให้ได้นะครับภายใน 2 อาทิตย์เนี่ยคือวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยจะเป็นวันอังคารที่ 9 ไม่รู้นะว่าคลิปจะลงวันไหน ผมก็จะพยายามตัดให้เร็วที่สุดสรุปเหตุผลที่ผมไม่กดก็คือ 14 วันผมหาเพชรไม่ทัน แล้วก็ผมดวงไม่ดีข้อ 3 ก็คือผมรอตัวในอนาคตที่จะมาอีก น่าจะเป็นคุณเซียนเกลียนขาวแล้วก็คุณยายปิง แล้วก็น้องยุนจิน ส่วนอิโตะกับอายาโตะผมต้องดูก่อนว่าผมจะกดไหมถ้าเกิดผมกดผมก็น่าจะไปกด ID รองเพราะว่า ID หลักผมก็จะเอาเฉพาะตัวผู้หญิง ถ้าผมอวยนะ ถ้าเกิดผมไม่อวยผมก็ไม่กดหรอก ยังไงผมก็เป็นผู้ชายเนาะจะกดผู้หญิงมันก็ไม่ผิด กดผู้ชายมันก็ไม่ผิด ก็เลือกตามที่คุณชอบเลยว่าคุณชอบตัวไหนคุณก็กดตัวนั้น ผมชอบ hutao แต่ผมกดแล้วไม่ได้ ผมก็ต้องปล่อยไป ผมมีบุญแต่บาปผมหนาเกินไป ผมก็ต้องขออภัยที่ผมไม่สามารถเอา hutao มารีวิวในสไตล์ของผมได้ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป และจะมีคลิปอะไรบ้างนั้น ผมก็ต้องขอฝากให้ทุกคนติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
一緒に遊ぼうよ。